สวัสดีครับ ผมโบ๊ทกิติพันธ์วิเศษชัยวัน นักศึกษาจากสาขาการจัดการอุตสาหกรรมการบริการ สำนักวิชาการจัดการมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงการด้วยรักและห่วงใยจากใจมฟลเป็นโครงการดีๆจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงที่จัดทำขึ้นเพื่อสร้างและพัฒนาอาชีพให้กับประชาชนทั่วไป หรือนักศึกษาที่ต้องการหารายได้พิเศษ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจหลังเกิดวิกฤตการณ์ COVID-19 ทางสำนักวิชาการจัดการหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ในการสร้างงาน สร้างอาชีพ หรือนำไปต่อยอดในธุรกิจที่ทำอยู่แล้ว ให้มีผลประกอบการที่ดียิ่งขึ้นครับ ภายใต้โครงการด้วยรักและห่วงใยจากใจมฟลทางสำนักวิชาการจัดการได้จัดทำคลิปวิดีโอสอนทำขนมและเครื่องดื่มออนไลน์จำนวนทั้งสิ้น สี่ คลิปด้วยกัน ซึ่งทุกท่านสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ โดยคณาจารย์จากสาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมการบริการของเราได้นำเสนอเมนูแปลกใหม่ที่คิดว่าทุกท่านสามารถนำไปใช้ประกอบในธุรกิจในอนาคตได้ มีทั้งเมนูสังขยาสีสี บราวนี่ไร้แป้ง เครื่องดื่มม็อกเทล เมนูเครื่องดื่มกาแฟแบบสร้างสรรค์ และคลาสที่สี่นะครับโบ๊ทจะพาทุกท่านไปเรียนรู้วิธีการทำเมนูเครื่องดื่มกาแฟแบบสร้างสรรค์ สอนโดยคุณชิตินนท์ดวงดีพิรบันและอาจารย์ปริยนาถจันกระจ่างจากสาขาการจัดการอุตสาหกรรมการบริการสำนักวิชาการจัดการมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ปิยนาถจันกระจ่างจากสาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมการบริการ สำนักวิชาการจัดการมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ วันนี้มาพร้อมกับ
ครับผมนนท์ชิตินนท์ดวงดีพิรบันครับเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ฝึกปฏิบัติการห้องอาหารและครัวสำนักวิชาการจัดการมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับผม
ค่ะ เราสองคนนะคะก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารและเครื่องดื่มเนาะ
ครับ
วันนี้ค่ะเราก็จะมาแนะนำเมนูที่เราเรียกว่าสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่เลยนะคะสำหรับผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการร้านอาหาร
ใช่ครับ
หรือว่าคนที่เปิดคาเฟ่นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ก็ได้นะคะ
ครับ
ที่คิดอยากจะเปิดร้านกาแฟหรือคาเฟ่ต่อไปในอนาคตนะคะ
ครับผม
เมนูวันนี้เราจะนำเสนอเมนูจะเป็นกาแฟที่รังสรรค์ขึ้นมาใหม่นะคะ
ใช่ครับผม
เผื่อที่จะเอาไปทำในร้านอาหารของคุณนะคะ เริ่มต้นจากเมนูแรกเลยนะคะ
ครับชื่อว่า Citrus Coffee Soda นะครับผม
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้ก็จะมีความเปรี้ยวนิดนึงนะคะ
ครับ
จากลิ้นจี่ใช่ไหมคะ
ครับลิ้นจี่กับน้ำมะนาวครับ
แล้วก็มีน้ำมะนาว เราเริ่มต้นเลยไหมคะ
ครับผม ครับผมเรามาดูส่วนผสมกันเลยครับตัวแรกที่สำคัญก็คือกาแฟนะครับเราจะใช้กาแฟอยู่ที่หนึ่งช็อตสามสิบมิลลิลิตรนะครับเดี๋ยวเราไปบดกาแฟกันก่อนนะครับก่อนใส่กาแฟทุกครั้งก็ไล่น้ำก่อนนะครับผมเครื่องกาแฟให้ warm เครื่องนะครับ สกัดกาแฟมาที่สามสิบมิลลิลิตรนะครับผม
เอาเลยเอาเลยไม่โชว์
ตอนนี้เราก็ได้กาแฟมาแล้วนะครับ ตามด้วย
ลิ้นจี่ไซรัป
ลิ้นจี่ไซรัปนะครับ
อ่า
ลิ้นจี่ไซรัป สิบห้ามิลลิลิตร นะครับครับผม
ค่ะ
ครับนำลิ้นจี่ไซรัปไปผสมกับกาแฟเลยนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ
ตามด้วยน้ำมะนาว
ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับผมน้ำมะนาวเราจะใช้อยู่ที่ ห้ามิลลิลิตร นะครับ ครับผสมกับกาแฟนะครับ อ่า ตอนนี้เราเตรียมกาแฟไว้เรียบร้อยนะครับ อ่าเราจะทำเป็น layer สองชั้นนะครับชั้นต่อไป Blue Paradise นะครับสีฟ้าผสมกับโซดานะครับเราจะใช้โซดาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะครับหรือประมาณสี่ออนซ์นะครับ
เป๊ะค่ะ
ครับสี่ออนซ์นะครับตามด้วย Blue Paradise นะครับผมน้ำเชื่อมสีฟ้ากลิ่น
ห้ามิลลิลิตร
Blue นะครับ สิบห้ามิลลิลิตร นะครับ ผสมลงไปกับโซดาเลยนะครับ เราก็จะได้น้ำสีฟ้าๆนะครับเราได้ผสมส่วนผสมสองตัวแล้วนะครับ
สีฟ้า
เราก็จะ
เตรียมน้ำแข็งใช่ไหมคะ
ใช้กาแฟใส่เข้าไปในแก้วก่อนนะครับ ครับผมคนนิดนึงครับแล้วก็ไปเติมน้ำแข็งก่อนนะครับตอนนี้เราก็ได้กาแฟกับน้ำแข็งมาแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ น้ำเชื่อมสีฟ้าลงไปนะครับค่อยๆรินนะครับ
สวยงามน่าทานมากอ่าเราตกแต่งไหมคะ
ครับผม ตกแต่งด้วยมะนาวสไลด์นะครับผม
ไซตัสเนาะอ่ะใส่มะนาว
อ่า เพิ่มความหอมด้วยใบมิ้นท์สักยอดหนึ่งนะครับ
เอาค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูนี้
ไซตัส coffee โซดา
โซดาครับผม
ค่ะ งั้นเมนูถัดไปเลยนะคะ
ครับผม
เมนูถัดไปจะเป็นเมนู Blue Sky Coffee โอ้โหชื่อเพราะมากเลย
Blue Sky Coffee ครับผมครับ
ค่ะ เราเริ่มจาก
ส่วนผสมอันแรกนะครับนมสดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร
สด
นะครับหรือสี่ออนซ์นะครับผม
ต้องมีสีฟ้าแน่เลย
อ่า
ตามด้วยไซรัปใช่ไหมคะ
ตามด้วยไซรัป Blue Hawaii นะครับผมสามสิบมิลลิลิตร นะครับผม
ใช่ไหมคะ
นะครับผสมกับนมไปเลยนะครับ
อืม
คนให้เข้ากันนะครับ
สีสวยมากเลยค่ะ
ต่อไปเราจะไปเตรียมกาแฟกันนะครับ
ค่ะกาแฟ
เราจะใช้กาแฟหนึ่งช็อตนะครับสามสิบมิลลิลิตร นะครับผม
สีฟ้าไว้ข้างล่างค่ะ
สีฟ้าไว้ข้างล่างนะครับ
สีฟ้าไว้ข้างล่างตามด้วยน้ำแข็ง
แล้วก็เติมกาแฟเข้าไปนะครับ
แยกชั้นด้วยกาแฟ
กาแฟเราใช้แค่สามสิบมิลลิลิตร นะครับเราจะใช้ไม่เยอะนะครับเพื่อความไม่ไม่เข้มข้นนะครับใครชอบเข้มข้นก็เพิ่มเป็นสองช็อตได้นะครับ
ตามด้วยฟองนม
ตกแต่งด้วยโฟมนมนะครับ เพิ่มซอสสตรอเบอรี่ไปอีกนิดนึงนะครับ
ค่ะด้านบน
เหยาะเข้าไปนะครับ ง่ายๆนะครับผมไม่ต้องแต่งอะไรให้มันยากนะครับ
หัวใจแน่เลยอ่า
ครับแล้วก็ครับผมดึงมานะครับปึ๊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 บเสร็จแล้วครับผม
โอ้สวยงามมากค่ะเมนูนี้
เรียบร้อยแล้วครับเมนูที่สอง
ค่ะ โอเคค่ะ เมนูถัดไปนะคะ เราจะทำเมนูอะไรคะพี่นนท์
เป็นสตรอเบอรี่ coffee โซดานะครับผม
อ๋อ สตรอเบอรี่ coffee โซดางั้นต้องออกสีแดงๆหรือเปล่าคะ
ครับผมใช่ครับ
เราจะเริ่มต้นจากการ
อ่าผสมสตรอเบอรี่กับโซดาก่อนนะครับผม
ค่ะ ใส่หลับก่อนเนาะ
ครับผมเราจะใช้โซดาอยู่ที่เก้าสิบมิลลิลิตร นะครับ หรือว่าสามประมาณสามออนซ์นะครับผม
เก้าสิบมิลลิลิตร
อ เก้าสิบมิลลิลิตร นะครับผม
แล้วก็ไซรัป
ตามด้วยสตรอเบอรี่ไซรัปนะครับสามสิบมิลลิลิตร
มิลลิตร
นะครับผม
สตรอเบอรี่ coffee soda อ๋อ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำรสอื่นเราก็เปลี่ยนไซรัปเอาได้ใช่ไหม
ได้ครับผมแล้วแต่ว่าท่านชื่นชอบแบบไหนนะครับเปลี่ยนเป็นราสเบอรี่บลูเบอรี่ก็ได้นะครับผม
ตามด้วยสตรอ เบอรี่ก็ได้ประเภทผลไม้เปรี้ยวๆนะคะ
<laughs> ครับผมอ่า
ใส่รวมกัน
เราผสม เดี๋ยวเราไปทำกาแฟกันก่อนนะครับผมเราจะใช้กาแฟ
อันนี้ก็จะเป็นแยกชั้นเหมือนกันใช่ไหมคะ
ขับแยกชั้นเหมือนกันนะครับผมสองช็อตหกสิบมิลลิลิตร นะครับตัวนี้จะออกเข้มข้นหน่อยนะครับได้กาแฟมาแล้วนะครับ
เราจะอยู่ด้านล่าง โอเค
อ่า รินใส่แก้วที่เราเตรียมไว้นะครับ
กาแฟอยู่ด้านล่าง ต้องใส่ของเหลวก่อนแล้วค่อยใส่น้ำแข็งใช่ไหมคะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะคะ
อ่า ครับผม
หกออนนะคะพี่นนท์
ครับแก้วสิบหกออนนะครับผมได้มาแล้วนะครับผมตามด้วยสตรอเบอรี่โซดานะครับ
มาตรฐานทั่วไป สตรอเบอรี่โซดาอยู่ด้านบน
ค่อยๆรินนะครับ
ค่อยๆลีนเพราะว่าเราต้องการให้เขาแยกชั้นนะคะ โอเค ตกแต่งเพิ่มมูลค่าด้วย
อ่า
ใบสะระแหน
อ่าค่รับผม
สวยงามมากเลยค่ะ
อ่าสวยงาม
สิบห้าบาท
อ่า
ซื้อไหมคะ
ได้นะครับอ่าสตรอเบอรี่ coffee โซดา
สตรอเบอรี่ coffee soda นะคะซึ่งเราสามารถจะเปลี่ยนตัวไซรัปก็ได้นะคะ
ครับผม
เป็นราสเบอร์รี่ก็ได้ใช่ไหมคะบลูเบอร์รี่
ครับผม
หรือว่าอะไรอีก ส้มได้ไหมคะ
ได้ครับผม
ส้มหรือลิ้นจี่ก็ได้นะคะ
อ่า
จากสูตรที่เรามีอยู่
แล้วแต่ท่านชื่นชอบนะครับครับ
ค่ะ เมนูถัดไปนะคะ
ครับ
Green Tea Coffee Latte ใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
ค่ะ เราจะเริ่มต้นจาก
อ่า การทำชาก่อนนะครับผม
ชาเขียว
เราจะทำเป็น layer เหมือนกันนะครับชากับกาแฟนะครับผมชาที่เราจะเป็นชาเขียวนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าเราไปทำชากันกันก่อนเลยนะครับอ่าที่เราใช้ก็จะเป็นชาตามือนะครับเราจะใช้ชาอยู่ที่สองช้อนโต๊ะนะครับเดี๋ยวเราจะสกัดน้ำกาแฟออกมาที่ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับแต่เราจะใช้คนละเครื่องกันนะครับเครื่องสลับชาก็ชานะครับสลับกาแฟก็กาแฟนะครับ
ไม่งั้นกลีบมันจะปนกัน
ใช่ครับถูกต้องครับ
เอ็มแอล
ครับสกัดน้ำกาแฟน้ำชาออกมาก่อนนะครับห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ
ค่ะ
อ่า ก็จะมีส่วนผสมของนมข้นหวานนะครับที่สามสิบมิลลิลิตร นะครับผมถ้าใครชอบ
นมข้นหวาน
ชอบหวานก็เพิ่มขึ้นได้นะครับถ้าไม่ชอบหวานก็ลดลงได้นะครับ
ถ้าไม่ชอบก็ใช้แค่ประมาณสิบห้า
ครับลดความหวานลงได้ครับผม
ยี่สิบลดหวานลง
แล้วก็ตามด้วย นมข้นจืดนะครับสี่สิบมิลลิลิตร นะครับ
เขาถึงเรียกว่าลาเต้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของนมอ่ะ
ครับผม
green tea latte ของเราเสร็จแล้ว
อ่า ครับผม
นี่คือชั้น
ก็
ชั้นล่างเหรอคะ
ชั้นล่างนะครับคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับครับหลังจากที่เราเตรียมชาเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะไปทำกาแฟกันนะครับ
อ่าชั้นล่างสีเขียว พอเราได้ ค่ะ
ได้กาแฟมาแล้วนะครับหกสิบมิลลิลิตร เราจะเพิ่มความหอมหวานเข้าไปอีกนิดนึงด้วยคาราเมลนะครับสิบมิลลิลิตร นะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับนิดเดียวนะครับ
สิบมิลลิลิตร
อ่า
ใส่ไปในกาแฟใช่ไหมคะ
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวสีเขียวจะอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ด้านบนเป็นกาแฟนะ อ่า เริ่มจากสีเขียวก่อน
อ่า คนให้เข้ากันก่อนนะครับ
ลาเต้ต้อง top ด้วยฟองนมอันแน่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม อ่าเดี๋ยวไปใส่น้ำแข็งกันก่อนนะครับ
อ่า อ่า ถัดมา
อ่านะครับ
ก็จะเป็นตัวกาแฟคาราเมลของเราอยู่ชั้นบน
ใส่กาแฟเข้าไปนะครับ
ค่อยๆเทนะคะ จะได้แยกชั้น ตัวนี้น่ากินค่ะ อ่า
อ่า
จบด้วยฟองนมด้านบนใช่ไหม เราจะตกแต่งอีกไหมคะพี่นนท์ด้านบน
เดี๋ยวเราจะเพิ่มความสวยงามด้วยซอสช็อกโกแลตกับซอสคาราเมลนะครับ
อืม จบด้วย
อ่าด้วยซอสนะครับตกแต่งให้มันสวยงามนะครับเพิ่มมูลค่าของกาแฟนะครับ
ตัวนี้คืออะไรคะ
เป็นซอสคาราเมลครับ
คาราเมล
อ่าขออีกชั้นหนึ่ง
อีกชั้นหนึ่งด้วยสีแดงนะคะสตรอเบอรี่
ครับ
สวยงามมากค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ มีทั้งหมดถึงสาม layer ด้วยกันนะคะ Green Tea
Green tea coffee latte ครับผม
Coffee Latte นะคะ แก้วนี้ตกอยู่ที่ต้นทุนประมาณ
ยี่สิบบาทครับผม
ยี่สิบบาทนะคะ อย่าลืมนะคะ บวกอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าประกอบการนะคะเพื่อที่จะเป็นต้นทุนของเครื่องดื่มตัวนี้นะคะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเราจะทำกำไรเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับทางเราเลยนะคะ ค่ะ เมนูถัดไปนะคะ
Caramel coffee soda ครับผม
Caramel coffee soda
ครับผม
สำหรับคนที่ชอบทานคาราเมลเลยใช่ไหมคะอ่า
ใช่ครับผมอ่า
เราจะเริ่มต้นจาก
อ่าผสมโซดากับคาราเมลก่อนนะครับจะมีส่วนผสมของโซดา เก้าสิบมิลลิลิตร นะครับหรือประมาณสามออนซ์นะครับผมเออคาราเมลไซรัปนะครับ ยี่สิบมิลลิลิตร
ค่ะ
นะครับ
ถ้าไม่ชอบหวานก็ลดเองนะลดลงเหลือสักสิบ
ครับผม
สิบห้า อันนี้คือส่วนแรก
ครับ
อันนี้แยกชั้นเหมือนเดิมใช่ไหม
แยกชั้นเหมือนเดิมครับผม
ถัดไป
เดี๋ยวเราจะไปทำกาแฟกันนะครับกาแฟเราจะใช้สองช็อตหกสิบมิลลิลิตรนะครับ
สองช็อต
ได้กาแฟมาแล้วนะครับอ่าเราใส่กาแฟเข้าไปในแก้วที่เตรียมไว้นะครับ
ไปก่อนเนาะ ทุกครั้งเลยนะคะ ใส่ของเหลวก่อนแล้วค่อยไปเติมน้ำแข็ง
ครับ แล้วก็ใส่น้ำแข็งนะครับอ่าได้มาแล้วครับแล้วก็เติมคาราเมลโซดาลงไปนะครับ
ด้านบนค่อยๆเติมให้มันแยกชั้น อ่าพอดีเลย
อ่า
นี่คือสิบหก
ตกแต่งด้วยมะนาวสไลด์นะครับผม
ด้านข้าง
อ่า แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยใบสะระแหน่นะครับ
อ่ะ ด้านบน
นิดหนึ่งนะครับเมนูนี้แนะนำเลยนะครับผมเพิ่มความสดชื่นนะครับ
ค่ะ เราสามารถเปลี่ยนด้านบนได้ไหมคะพี่นนท์ เป็นไซรัปอย่างอื่น
ได้ครับผม
มีอะไรบ้างคะ อย่างพวกสไปซ์ก็ได้เนาะโค้กหรือสไปซ์หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ
อ๋อได้ครับผมครับ ครับผม
ที่มีลักษณะแบบซ่าๆเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับคาราเมล coffee soda เรียบร้อยแล้วครับผม
ค่ะ โครงการด้วยรักและห่วงใยจากใจมฟลอาจารย์หวังว่าคลิปที่เราจัดทำในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการนะคะ หรือว่านักศึกษาที่สนใจที่จะทำอาชีพใหม่ๆนะคะ สามารถที่จะเอาเมนูที่เราสอนในวันนี้ไปรังสรรค์เป็นเมนูในร้านอาหารของท่าน หรือคาเฟ่ของท่าน หวังว่าจะเป็นการเพิ่มผลประกอบการให้กับทุกท่านนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดติดตามสำหรับคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ
ด้วยรักและห่วงใยจากใจมฟล
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ